ที่ดีๆเข้ามาค่ะ
หลักๆเนี่ยเขาเรียกว่าสัจจะวาจาของตัวเองต้องสำคัญ
ใช่ค่ะ คำพูดมีสัจจะไหม
ครับเราพูดเราเคยเอ่ยปากแล้วว่าเราจะต้องมารำจะได้ 10 บาท20
ใช่ค่ะ
บาทแล้วแต่เราเพราะเราเอ่ยปากเองแต่ตอนที่ซื้อเราไม่กล้าซื้อเยอะเอง
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
มันเรื่องของเราแต่ถ้าเขาให้เราถูกแล้วสัจจะของเราว่าจะมารำเราก็ต้องมารำอันนี้พี่เขาได้ประมาณเท่าไหร่นะ100 กว่าบาท
120ค่ะ
โอ้ได้120 บาทนะครับก็ถือว่าได้ดีก็เห็นบอกว่าอะไรนะหลานด้วยเหรอ อันนี้ก็จะมารำมาบอกกล่าว
ช้างนะคะหนูขออนุญาตที่จะรำถวาย ขอให้เครื่องเสียงดังกังวานนะคะ
ขอให้เครื่องเสียงที่เปิดก็ดัง
จากที่เปิดเปิดก็ดังนะคะ
ขอให้เลขที่ให้มาก็ดัง
ขอให้เลขที่ได้มาก็ดังนะคะจะได้ลูกหลาน
ขอให้
ได้พอ
พอขอปุ๊บเพลงมาปั๊บ เพลงมาตามได้เพลงเปิดได้เลย เมื่อกี้เปิดยังไม่ได้เลยเนาะ
เครื่องเสียงไม่ออกค่ะ
เครื่องเสียงเปิดไม่ออก
เหลือเชื่อไหมครับ
นะ
เหลือเชื่อเนาะ
พอจุดพอบอกกล่าวเจ้าที่เสร็จก็เครื่องมาเลยนะครับ
เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
เครื่องดังกระหึ่ม
พอจุดธูป
ดังกังวาน
บอกกล่าวเจ้าที่นะครับก็
ตอนนี้จุดธูปแล้วทำการจุดธูปขอตัวเลขแล้วนะครับ
เครื่องเสียงก็ดังเลยนะครับ
ท่านผู้ชมนะ
นี่นะครับ
ทำการจุดเลข จุดธูปขอเลขนะเพื่อที่จะบอกว่า
เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
ท่านพญาช้างนะท่านพญาช้างที่ได้
อนุญาตแล้ว
มาเกิด
ค่ะ
ท่านอาจจะ มาเกิด
ค่ะขออนุญาตแล้วนะคะ
ผิดที่
ครับ ขออนุญาตแล้ว
ขออนุญาตท่านแล้ว
ขออนุญาตแล้วนะคะพี่น้องทุกคน ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตแล้ว นี่นำ
<laughs>
ธูปเสียงตัวเลขมาก็สีแดงๆเลยนะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
เดี๋ยวขอเอาตัวนั้นออกหน่อยจะบัง
ค่ะตัวนี้
ครับดึงออกนิดนึงโอเค
ดึงออก
ค่ะ
ครับดึงออกเลยก็ได้ครับดึงออกเลยก็ได้ครับ
ขอให้ลูกเต้าได้เปิดโชคเปิดลาภนะคะรำก็ขอให้ สวยงามนะคะถ้าว่าโดนอีก
ขอให้ถูกใจ
หนูจะเอารถแห่มาตั้งเลยค่ะ
เอารถแห่ใหญ่เลยนะ
สาธุ
สาธุสาธุขอ3 ตัวเด้อ
ค่ะ
อันนี้แค่2 ตัวยังเอาใหญ่ขนาดนี้แม่
สามตัวนี่รถแห่เลย
ถ้า 3 ตัวนี่รถแห่มาแน่นอนนะ
<laughs> จ้าพูดจริงทำจริงค่ะ
ทำจริงทำจริงสัจจะวาจาของลูก
<laughs>
พญาสุรินทร์ภักดีของเรานะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะมีการนำกล้วยหญ้า ที่เป็นอาหารของช้างนะก็จะได้นำมาให้นะครับที่นี่นะครับก็มา
รำเลยเลย
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับที่หลุมฝังนะครับฝังร่างของ ช้างนะครับร่างของช้างที่คลอดมากับวัวนะวัว นะ
เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
ก็จุดเมื่อกี้ไงก็เมื่อกี้
จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวก็ติด
จุดธูปบอกปุ๊บ
ค่ะ
เลยเนาะ
ติดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
จ้า
อันนี้ก็ มารำแก้บนนะครับรำแก้บนนะครับเพราะว่า มีการบนบวงสรวงไว้นะครับในการครั้งที่แล้วนะครับว่า ถ้าหากได้เลขก็จะมารำถวายนะครับก็เมื่อคืนก็ได้ไปตรงๆเลยครับ ก็งวดนี้ก็เลยมารำถวายแต่ว่ามาบอกแล้วนะว่าถ้า มา3 ตัวนะ ถ้างวดนี้ได้3 ตัวนะจะ นำ รถแห่ใหญ่กว่านี้อีกครับ จะนำมานะครับเพราะว่าอันนี้ธรรมดาเลยนี่ ขนาด2 ตัว 120นะมาขนาดนี้นะครับ
ดีใจมากเลย
ใจมากเลยดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยนะคะ ที่มีเสียงพิณค่ะ ขนคิงเลยนะขนคิงลุก
มาแล้วมาแล้วองค์มาแล้ว ครับ พวกแม่ๆที่ไม่จุดนี่ก็มาบอกกล่าวนะเพราะว่า เมื่อกี้นะครับเห็นกันนะครับ37นะครับ372นะครับ372แล้วก็พากันไปหาซื้อกันเมื่อกี้นะครับ37กันนะครับก็มาดูว่า แกจะได้หรือเปล่านะงวดนี้นะครับก็มาติดตามพวกแกนะ เพราะว่ามองไปที่ภาพนะครับมองไปที่รูปก็ เห็นตัวเลขกันนะครับแล้วทีนี้ก็มาบอกกล่าวอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าจะได้อะไรตอนนี้ก็มาดูคุณพี่นะครับที่ถูก ครับก็มารำแก้บนรำถวายนะครับตอนนี้นะครับ ชาวบ้านก็ให้ความสนใจนะครับในการแก้บนครั้งนี้นะครับก็พากันมา ให้กำลังใจมาดูนะครับมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่แกนะครับ ไฟลุกเลยเนาะ ไฟลุกเลย โอ้ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว เดินมาจากบ้านนาบัว นาโบ นาโบหัวแรด ศีขรภูมิ ก็ได้รับโชคลาภก็มารำถวายนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ และความศรัทธาสัจจะวาจาที่ได้กล่าวไว้นะครับ ก็ ว่าตัวท่านจะมารำถวายก็มานะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าที่เขาจะมีตัวเลขอะไรนะครับ จะ ได้เลขอะไรกันนะครับหวังต่องวดรอบนี้นะครับ มาติดตามกันได้เลยนะครับ รำได้สวยมากครับรำได้สวยนะครับ งดงามงดงาม เยี่ยม สวยงามสวยงามมาก งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน ให้3 ตัวไปเลย ให้คนเดียวนี่แหละเพราะมารำให้คนเดียว แม่ เหมือนจะให้เลข4นะ มันจะรำให้เลขไปด้วยนะ แอดสะเก็ดผิดหรือสะเก็ดถูกก็ไม่รู้นะ
จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
จบแล้วเดี๋ยวมาให้พี่เขาให้ตัวเลขกันดีกว่านะครับเดี๋ยว นี่ก็เตรียมนะครับเตรียมปากกามาให้พี่แล้ว เดี๋ยวจะจุดเลข ต้องใส่แว่นก่อนเขียนนะ
สายตาเหลือน้อยแล้วความสาวเหลือน้อยแล้ว
ความสดเหลือน้อย
ความซนก็เหลือน้อย
<laughs>
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวมาดู
ชื่ออะไร เอาเป็นชื่ออะไร เป็นชื่อนามแฝงได้ไหม
ได้ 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 เอาเขียนนามแฝงหน่อย
63 กัน
อะไรนะ
ดาวันจ้ะ
ดาวัน คุณแม่ดาวันนะครับ ให้โชค อันนี้มาจากไหน
อันนี้ของพี่ชาย
ของพี่ชาย
ค่ะ พ่อนำโชค โอ้ พ่อเห็นตัวนี้
อันนี้เป็นของ
แม่ดาวัน
คุณพ่อนำโชค
ค่ะ
คุณพ่อนำโชค 49
ค่ะ
นะ 49 อันนี้ของแม่ดาวัน คุณแม่ดาวันให้มาครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้ เป็นเลขนี้นะครับ อ่ะ ใครที่ชื่นชอบก็เอาไปตามดู เพื่อจะได้ร่วมกันแห่กลองยาว นี่เอากลองยาวดีกว่ามั้ง <laughs> มันๆ อย่างนี้เนาะ อ่ะ งวดต่อไปบนอะไรดี
ให้มันเข้าก่อนเนาะ
เอามันก็เข้าก่อนอ่ะ ก็แบ่งปันกันไป แบ่งปันกันไป โอ้ แบ่งปันโชคนะครับ งวดนี้นะครับ แก้บนให้แล้วเด้อ พ่อช้างแม่ช้างนะ ดีใจ ดีใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะ ที่ได้ดูก็ได้รับโชคกันไปนะครับ กับพ่อนำโชคนะ พ่อนำโชคให้ 49 แม่ดาหวันให้ 130 นะครับ 130 นะ ก็เอาไปลุ้นโชคลุ้นดวงกันนะครับ
เฮงเฮงเฮงรวยรวย
ให้รวยรวยเด้อ
ตัวหน่อยมันใส่
สั่งตัวหน่อยมันใส่
จ้ะ
สั่งหน่อย
มันหาวแหม
ไอ้ สั่งหน่อย หาวเข้าแล้ว
หน่อยหาวครับเลย
อ้าว
อ๋อ ตัวเลขก็ดีนะ นี่
นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ ทางช่องพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับ ผมประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆ คนมากนะครับ ที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปที่ผมได้ลง ที่ผมนำเสนอครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ผมประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์ก็ได้เดินทางมาที่นี่นะครับ หลายๆ คนเมื่องวดที่แล้ว ถือว่ามาถามชาวบ้าน ชาวบ้านได้โชคกันที่นี่มากมายนะครับ มากมาย งวดนี้ก็มาลองตามติดนะครับ เพราะว่ามีพี่คนเนี้ยนะครับ พี่ดาหวันนะครับ คุณแม่ดาหวันนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภ แล้วก็มารำถวายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะ ตอนนี้ผมทำเพจด้วยนะครับ จะมีเพจของชื่อว่าคุณประวัติทีวีนะครับ เพจชื่อว่าคุณประวัติทีวี พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็จะมีเพจอีกเพจนึงก็พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์สั้นๆ แต่ว่าทางเพจพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็จะไปลงทางช่องของคุณประวัติทีวี พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ อ่ะ ใครที่ติดตามชม ใครที่กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยละกัน วันนี้ผมประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์ก็ขอตัวขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย